สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมวันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกม ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ ที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับ เชลซีก็บุกไปเอาชนะสเปอร์ได้ครับ หนึ่งต่อศูนย์ นะ บุกเฉือนเลยนะครับ ถ้าใครได้มีความรู้สึกแบบผมเนี่ย น่าเราน่าจะคล้ายๆกันนะครับ แบบถ้าใครได้ดูบอลเรื่อยๆในรายละเอียดในเกมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วงที่เชลซี จัดทัพมานะครับ ในแผน หลังสามเหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่ จัดมาเนี่ย ผมพูดได้เต็มปากนะครับว่าเล่นดีมาก ถ้าฟอร์มอย่างนี้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลอ่ะผมว่าเชลซีอยู่ในอันดับไม่หนึ่งก็สองอ่ะนะครับ ผมฟันธงตรงนั้นเลย ถ้าเชลซีเล่นได้แบบนี้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับ ไม่หนึ่งก็สองอ่ะนะครับ แต่พอตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบสี่ที่จอร์จินโญ่ยิง จุดโทษนะครับเข้าไป ลูกนั้นฟาวล์อยู่แล้วครับที่อีริกไดเออร์ไปทำฟาวล์ติโมแวร์เนอร์นะครับจังหวะนั้น มันฟาวล์อยู่แล้วครับ พอยิงเข้าไปเนี่ยเชลซีเหมือนก็ครองเกมเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่า ยังไงครับ เสียดายตรงท้ายครึ่งแรกนะครับผมพูดตรงๆนะเสียดายมากในเกมครึ่งในเกมครึ่งแรกช่วงท้ายเกมอะ ท้ายครึ่งแรกนะครับที่เมสันเมาส์ยิง ยิงพลาดไปอะจังหวะนั้นนะครับเสียดายนะครับคือแบบ ครึ่งหลังมันจะไม่เป็นภาพแบบที่เราเห็นอีกเลยนะครับที่เชลซีเริ่มจะ เสียการครองบอลมากขึ้นสเปอร์บุกมากขึ้น ปัจจัยสองอันก็คือเสียเตียโกซิวาไปตั้งแต่นาทีสามสิบหกนะครับแล้วก็ ครึ่งแรกช่วงท้ายครึ่งแรกจบไม่ได้แบบฝังลูกสองไม่ได้เนี่ยคือจุดสองจุดที่ ผมเอะใจนะครับที่ ทำให้เกมเนี่ยมันเลยลำบากขึ้นในช่วงครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ยผมให้เต็มสิบเลยนะเต็มยังไงก็เต็มสิบอะครับแบ่งเป็นช่วงนะครับครึ่งแรกเนี่ยเต็มสิบไปเลย คนอื่นเขาเห็นยังไงว่าแบบโควาซิชครองบอลได้ดีจอร์จินโญ่เอาชนะใครทั้งฮอยเบิร์กทั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมไปสังเกตลิสเจมกับโอดอยผมเล็งสองคนนี้ไว้เลยนะครับในครึ่งแรก นะครับ เล็งสองคนนี้ไว้เป็นพิเศษมาก แล้วต้องชื่นชมครับคารามาสันโอดอยวันนี้ ถ้าเตียโก้ซิวาวันนี้ไม่เจ็บก่อนนะครับในช่วงครึ่งแรกผมให้ Man of the Match ไปเลยนะครับ จังหวะทุกครั้งที่เขา สกัดบอลแล้วก็จังหวะทำให้เชลซีนะเวลาตั้งเกมรับ นะครับเวลารับบอลอะไรต่างๆใน จังหวะแรกของเตียโก้ซิวาเนี่ย มันทำให้พอเหมือนเชลซีกำลังโดนโดนพายุโหมกระหน่ำแต่เตียโก้ซิวาหยุดพายุตรงนั้นไปเลยนะครับ นึกภาพตามนะครับประมาณนั้นเลยนะครับผมให้อย่างนั้นเลย ยกเปรียบเทียบแบบนั้นเลย เหมือนเป็นคนควบคุมเกมรับอะนะครับ แต่ครึ่งหลังเพื่อนๆสังเกตไหมครับครึ่งหลังอะเป็นไงครับพอเตียโก้ซิวาไม่อยู่เป็นไงบ้างครับ เสียวกันไหมครับเวลาสเปอร์บุกขึ้นมา เชลซีจะเสียบอลอะไรต่างๆเนี่ยเสียวกันไหมครับ เล่นหงุดหงิดกันไหมอ่า ครึ่งหลังนี่หงุดหงิดนะครับบอกตามตรง โอกาสเยอะนะครับแต่ว่าทำไม่ได้ โควาซิชหลุดไป อ่าลิสเจมยิงบ้าง โอดอยคือตอนเนี้ย ช่วงต้นครึ่งหลังอะนะครับที่เชลซีมีโอกาสบุกอะลูกที่เมสันเมาส์หลุดไปยาวๆอย่างนั้นอะ แล้วจ่ายให้ติโมแวนเนอร์แล้วแวนเนอร์ยิงไม่แบบยิงติดติดขัดขัดอะ สังเกตในเกมอะครับสังเกตมากเลยนะผมอะ ทำไมเวลา บอลจะมาถึงแวนเนอร์เวลาจังหวะที่จะยิงประตูทำไมแบบมันไม่เคยแบบได้เข้า เข้าแก๊ปแบบว่า โอกาสได้ยิงอะแบบได้ยิงจังๆสักทีอะไรเงี้ยส่งบอลแบบนิ่มๆนวลๆอะไรเงี้ยแล้วได้ยิงอะนะครับ ไม่ค่อยมีเลย แล้ววันนี้แวนเนอร์คือแบบ พยายามหาช่องแต่ว่า วันนี้ก็ไม่ใช่วันของเขาคือไงนะครับคือแบบยิงติดนู่นติดนี่อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็มีลูกนึงที่เขาจะใช้หัวเกือกจิ้มแต่แซดโอริเย่สกัดได้ก่อนนะลูกนั้นน่ะนะครับ ถ้าเชลซีผมเชื่อเลยนะครึ่งหลังอ่ะถ้าเชลซีปิดสเปอร์ไป สองศูนย์ อ่ะเกมเชลซีจะไม่อึดอัดแบบนี้ครับ จะไม่เลยจะคลายความกดดันเครียดไปเลยความเครียดหายไปเลยครับความกดดันของเชลซีอ่ะ ถึงแม้คุณจะ pressing ใส่สเปอร์จะ press อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณนำ สองศูนย์ คุณจะเล่นสบายกว่านี้คุณจะกล้าจะ ครองบอลดีกว่านี้อีกนะครับสมาธิอ่ะ แต่ทีนี้ พอหลังบ้านเราไม่นิ่ง ก็เลยทำให้ทางจอร์จินโญ่โควาซิชไม่มีโอกาสได้ทำเกมขึ้นมาง่ายๆสบายๆเหมือนช่วงครึ่งแรกนะครับ อืม แบบ คือ ตัวจอร์จินโญ่โควาซิชอะแบบเติมขึ้นไปอะกล้าเติมขึ้นไปอะนะครับกล้าเลี้ยงลุยอย่างโควาซิชนะเนี่ยคืออย่างครึ่งแรกอะ มันเริ่มหายไปครับในช่วงครึ่งหลัง มีบ้างแต่ หายไปนะครับ โอเคครับไปดูรายชื่อครับที่ เชลซีจัดมาวันนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไป ผมให้เลยครับผมให้คะแนนเต็มแบบ เต็มสิบอะในครึ่งแรกอะ ใครที่ตื่นมาดูไม่มีสิทธิ์ง่วงแน่นอนครับเกมเนี้ยถ้าเห็นเชลซีเล่นในครึ่งแรกนะครับ ไม่ง่วงเลย โอกาสมีแต่ว่าเรายังพื้นที่สุดท้ายเรายังแบบ อ่ะอาจจะยังไม่เฉียบขาดยังไม่คมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ ผมได้เห็นอะนะครับคือโอดอยอะ ดูเหมือนเขาดีขึ้น ดูเหมือนเขาเล่นเออไม่เสียบอลง่ายมีสมาธิกล้าเลี้ยงแล้วแบบ ไม่ค่อยพลาดนะครับ พูลิสิตลงมา ช่วงครึ่งหลังอ่ะผมว่ายัง ยังยังยังโดดเด่นไม่เท่าคารามาสานโอดอยนะครับผมบอกนะ ถึงแม้ใครจะแบบถึงแม้ในเกมมันแบบว่าดูอ่ะดูแบบถ้าดูเผินๆไปก็ดูธรรมดาธรรมดาแต่ ถ้าลงลึกรายละเอียดไปจริงๆอ่ะคือคุณตั้งใจดูจริงอ่ะวันเนี้ยโอดอยอ่ะทำได้ดีนะครับ ถ้าเล่นได้แบบนี้พัฒนาไปเรื่อยๆผมว่าตัวจริงยาวๆสำหรับ คารามาสันโอดอยภายใต้การคุมทัพของโทมัสทูเคิลนะครับ ตัวจริงยาวๆได้เลยนะครับ แต่ต้องเน้นตรงว่าเรื่องการจบสกอร์ตอนนี้เดี๋ยวทูเคิลผมว่าเขาเห็นแน่ครับเกมนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่เชลซีเล่นแบบนี้กัน ทำให้เห็นว่า ทุกอย่างดีแล้วครับครองบอลเก่งๆอะไรไม่ว่าอยู่แล้วครับแต่เรื่องการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายตอนนี้ครับเนี่ยสิ่งที่เป็นการบ้านของโทมัสทูเคิลในการ พัฒนาทีมไปในช่วง ครึ่งฤดูกาลหลังๆจากนี้นะครับ สิ่งนี้เลยครับ แล้วผมไม่ค่อยแคร์นะครับว่าใครจะบอกว่ากองเต้เป็นกองกลางตัวรับแล้วจ่ายบอลไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้ผมไม่ได้ซีเรียสครับ จะได้ลงหรือไม่ได้ลงยังไงเขาก็ตัวหลักครับ สำหรับเอ็นโกโลกองเต้ เปิดบอลดีไม่ดีผมไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นครับ ประโยชน์ของเขามันมากกว่าการจ่ายบอลเท่านั้นเอง ถึงแม้มันจะมีลูกหนึ่งในฤดูกาลนี้ที่จ่ายบอลไปเข้าทางแมนซิตี้แล้วโต้กลับ นักฟุตบอลมันจะมีความผิดพลาดกันอยู่แล้วครับมีนักเตะคนไหนที่เขาไม่ผิดพลาดกันบ้างครับ คุณมองภาพเล็กๆเกินไปครับคุณไม่ได้มองภาพใหญ่ภาพรวมของเอ็นโกโลกองเต้ว่าเขาทำประโยชน์อะไรเขามีประโยชน์อะไรกับทีมเวลาเขาอยู่ในสนาม คุณก็รู้ครับนักเตะอย่างเอ็นโกโลกองเต้เป็นตัวรับจ๋าๆไม่ใช่เป็นนักเตะเล่นแบบโรดี้หรือเซเจลบุสเกตหรือ มาโกเวลาเตะอะไรพวกนั้นนะครับที่จ่ายบอลเก่งๆแล้วเล่นเกมรับได้ระดับหนึ่งแต่กองเต้เป็นตัวที่แบบว่าตัด ให้คู่ต่อสู้ ขึ้นเกมลำบากอ่ะแบบกำลังบุกแล้วตัดได้แค่นั้นเอง คุณอย่าไปพึ่งไปหวังไปมองว่าโอ้กองเต้ต้องจ่ายบอลให้ดีด้วยมันไม่ใช่ครับ มองอย่างนั้นไม่ได้ ไม่งั้นเขาจะเป็นกองกลางตัวรับทำไมครับ ไปฝึกให้เขาเปิดบอลไม่ดีกว่าแล้ว นะครับ ไปเป็นเซนเป็น ซี เอ็ม ไปเลยดีกว่านะครับเซนเตอร์มิดฟิลด์เฉยๆอ่ะ ไม่ใช่ defen defensive midfield หรือ defender midfield อะไรแบบเงี้ย ดี เอ็ม ซี อ่ะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไป เล่นแบบนั้นก็ได้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าโควาซิชกับกองเต้ยืนคู่กันยังไงรู้ไหมครับ โควาซิชกับกองเต้จะสลับกันขึ้นได้ขึ้นเกมอ่ะลากเองอ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับคืออ่าเนี่ยครับตามรายชื่อนะครับพูดมาเยอะนะก็รายชื่อนะเมนดี้ครับผู้รักษาประตูกองกกองหลังก็อัสปิเกต้านับสามเซนเตอร์อัสปิเกต้าเจโกซิวาและรูดิเกอร์นะครับนี่สิบเอ็ดตัวจริงนะครับที่ส่งมา แล้วก็แผงสี่คนนะครับ back four ก็อ่ากองกลางสี่คนนะครับขอไปกองกลางสี่คนก็รวมวิงแบ็กไปก็คือลิสเจมนะครับจอร์จินโญ่โควาซิชล็อกมาก็ลองโซ่นะครับ แนวรุกสองคนก็โอดอยเมสันเมาส์แล้วก็จิโมแวนเนอร์ พอเวลาเล่นจริงๆอ่ะผมไม่ไม่เชื่อนะว่าเล่น เล่นตัวหน้าเป็น สอง หนึ่ง แบบนี้ครับแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ไม่ใช่ ผมมองว่า สาม สี่ หนึ่ง สอง มากกว่าเมสันเมาส์จะอยู่ตรงกลางครับโอดอยกับแวนเนอร์จะออกข้าง จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อืมเวลาเล่นจริงๆนะเวลาใครได้สังเกตดูนะครับแวนเนอร์จะอยู่ริมเส้นนะครับ จะถ่างออกไปจะไม่ได้อยู่ตรงกลางมากสักเท่าไหร่ โอดอยก็เหมือนนั้นจะฉีกออกข้างไปนะครับ เมสันเมาส์อ่ะคือเขาเล่นเป็นธรรมชาติคือเขาเป็นมิดฟิลด์อ่ะนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกมันก็เลยความเคยชินของนักเตะนะครับ ก็อยู่ตรงกลาง ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จบไปนะก็คือลูกเดียวอย่างที่ผมบอกในรายละเอียดเกมคือแบ่งเป็นครึ่งแรกกับครึ่งหลังครึ่งแรกผมให้เต็มสิบเลยสำหรับเชลซีเล่นได้ดีมาก ดีสุดๆแต่ครึ่งหลัง พอเสียเตียโกซิวาเริ่มหล่นเริ่มไม่นิ่งไม่อะไรต่างๆพยายามเร่งเกมเร่งรีบจนเกินไปจนเสียบอลให้กับสเปอร์หลายๆจังหวะในช่วงครึ่งหลัง ถึงแม้จะเปลี่ยนเอาคริสเตียนพูลิสิตมาแทนโอดอยแล้วก็เอ็นโกโลกองเต้แทนมาเตโอโคเซที่ วันนี้วิ่งเยอะมากนะครับ ก็คือกองกลางในสี่คนอ่ะโควาซิชเด่นที่สุดลองมาก็ ผมว่าลิสเจมนะครับ แต่ลิสเจมอาจจะเงียบๆคือพอๆกันจอร์จินโญ่ก็แบบ เขาพยายาม สกัดในจังหวะแรกเวลาบอลลอยหรือบอลกำลังจะ ส่งมาหา นักเตะสเปอร์เขาจะเลือกเล่นจังหวะแรกนะครับสำหรับจอร์จินโญ่เขาจะเล่นอย่างนั้น ถ้าพรวดก็พรวดเลยนะครับหลุดก็คือหลุดไปเลยนะครับ นี่ก็สิ่งที่ผมกังวลในระยะหลังจากนี้นะครับคืออยากอยากให้ทูเคิลไปบอกจอร์จินโญ่ว่า บางอย่างคือเล่นก็ ใช้ การสกัดที่แบบว่าสกัดแบบชัวร์ยังจะดีกว่านะแบบว่า ไม่เข้าพรวดพลาดอะไรแบบนี้นะครับอยากจะให้ระมัดระวังตรงนั้นนะครับโควาซิชไม่ต้องไปห่วงเขาครับเขาหรอกครับ แย่งบอลแล้วก็ลากบอลไปเองได้อยู่แล้วเปิดบอลได้นะครับ ส่วนติโมแวร์เนอร์ก็ รอประตูต่อไปนะครับ วันไหนยังไม่รู้แล้วจะเป็นวันของเขาแบบได้ยิงแบบเหน่งๆสักทีนะครับ นะ นี่คือสถิตินะครับเนี่ย เชลซีเสียการครองบอลไปเนี่ยเหลือห้าสิบแปดแล้วเนี่ยนะครับแล้วดูเนี่ยครับดูดูดู stat การ ยิงประตูกับยิงเข้ากรอบคุณดูครับ ยิงเป็นว่าเล่นแต่จบไม่ได้นี่คือสิ่งที่หายไปจริงๆเชลซี แก้จุดเดียวเลยครับไอ้ไอ้ตรงอื่นแบบว่ามีกองเต้มีใครหรือเปล่าต้องเปิดบอลดีกองกลางจำเป็นต้องมีกองกลางนะไม่จำเป็นไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นครับ พื้นที่สุดท้ายเท่านั้นเชลซีตอนเนี้ย ที่คุณต้องแก้ต้องปรับให้ดีขึ้น วันนี้ถ้าจบดีๆผมว่ามากกว่า สองศูนย์ ด้วยซ้ำ หลายจังหวะ จบดีๆอ่ะ ชนะมากกว่า หนึ่งศูนย์ อยู่แล้วครับ นี่คือ stat นะครับ ส่งบอลแปดร้อย drop ลงมาเลยเห็นไหมครับ พาสผ่านบอล การสัมผัสบอลแปดร้อยสี่ครั้งผ่านบอลหกร้อยยี่สิบเจ็ดครองบอล ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงสิบแปดครั้งเข้ากรอบสอง ชนะก็จริงแต่ทูเคิลผมว่าทูเคิลในใจก็ไม่ได้พอใจมากขนาดนั้นนะครับ มันก็เหมือนผมคือเพื่อนๆแฟนเชลซีผมว่าส่วนใหญ่เขาคิดอย่างนั้นนะครับ มันไม่ได้พอใจมากขนาดนั้นถึงแม้ชนะก็เหอะนะครับ ยังไม่ถึงว่าชนะแบบสบายใจอะไรแบบเออโอเคแบบ เนี่ยสมควรชนะอะไรแบบเนี้ยคือชนะแบบไม่ไม่เต็มปากเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ แต่ชนะก็โอเคครับ อย่างที่บอกไปฤดูกาลนี้เราอย่างเงี้ยครับ ชนะไม่ต้องสวยบ้าก็ได้ชนะเรื่อยๆติดๆเกาะกลุ่ม top top four ไปแค่นั้นเองครับหน้าที่เรามีแค่นี้ไม่ต้องไปลุ้นแชมป์อะไรขนาดนั้น เพราะมันไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเล่นได้อย่างนี้ถ้าเล่นแบบในครึ่งแรกต่อๆไปผมว่า ชนะได้ทุกทีมครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นะ ก็โอเคครับนี่เป็นทั้งหมดครับสำหรับช่วง AfterTheMatch นะครับยังไงก่อนจากไปนะครับฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมครับก็ใกล้หนึ่งร้อย sub แล้วครับก็ขอบคุณมากๆนะครับร้อย sub สองร้อยไต่ไปเรื่อยๆนะครับกับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้ครับยังไงก็ติดตามต่อไปครับเดี๋ยวเรา เตะกันอีกทีวันอาทิตย์นะโอ้ไม่ต้องพักกันเลยครับพัก สองสาม วันเองสองวันนะ วันศุกร์และวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์เตะเลยนะครับก็โอเคครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปครับว่าทูเคิลจะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องการทำเกมรุกที่แบบเข้าพื้นที่สุดท้ายแล้วจบดีๆได้หรือเปล่านะครับไปติวลูกทีมอีกเยอะนะครับในเรื่องการจบสกอร์หรือในเรื่องการ ความเฉียบขาดในการทำประตูนะครับยังไงก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ไว้เจอกันคราวหน้านะครับก็ยังไงกด ซับสไครบ์ กันเยอะๆนะครับมีอะไรคอมเมนต์ ใครคิดคล้ายๆแบบผมความคิด ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยก็พูดคุยกันได้ก็จะดีใจมากนะครับก็เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์อะไรนะครับไม่ได้เป็นนักข่าวไม่ได้เป็นสื่ออะไรนะครับก็เป็นแฟนบอลทั่วๆไปเหมือนแฟนๆเชลซีทุกคนนั่นแหละครับแต่ว่า ผมพูดในอีกมุมมองหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งนะครับ อีก พลิกอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ นะในการ พูดคุยกันในช่วงแบบนี้นะยังไงก็ติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ